สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่ซุ้มสามีนะ
ไม่ชอบอีก
ขายดอกไม้ ธุรกิจของครอบครัวอีกอันหนึ่ง เนี่ยค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้ วันเสาร์ค่ะ
อันนี้อ่ะแปดสี่ ยี่สิบยังไงอ่ะนี่อ่ะ
ที่ตลาดนัดพาเพลินนะคะ
เดี๋ยว นี่เก่าเราไหมเหรอ เอ้า เหลือหนึ่งใช่ไหม
แปดสิบยี่สิบร้อยฟรี
ต้องนั่งอย่างนี้ นั่งขาย ลูกค้า เสียงจะเบาหน่อยนะคะ ตลาดนัดพาเพลินค่ะ อันนี้เป็นธุรกิจอีกหนึ่งของครอบครัวนะคะ เป็นตลาดตรงนี้ก็ขายผลไม้ ตลาดข้างโรงงานค่ะ ติดถนนใหญ่ค่ะ นี่รอบรอบหกโมง นี่ค่ะ ค่อยๆแพนกล้อง แพนกล้อง นี่ก็ดอกไม้ ติดถนนใหญ่ อันนี้ถนนใหญ่นะคะ ถนนเศรษฐกิจค่ะ เศรษฐกิจ มหาชัยสมุทรสาครค่ะ ค่ะ มันจะเป็นตลาดค่ะ ขายได้ทั้งเช้าทั้งเย็น เสียงอาจจะเบาเพราะว่าต้องใส่แมสค่ะ ถ้าภาพสั่นก็ขออภัยด้วยนะคะ
ไม่ได้ มีสามร้อย เออ นั่งถือไว้ก่อน
อาทิตย์หนึ่งก็สิขายดีแค่วันเสาร์อะค่ะ ศุกร์เสาร์ ถ้าขายดีคู่มื้อ สิสร้างตึกสามชั้นแล้วค่ะ อันนี้มันขายได้แต่วันเสาร์ วันศุกร์วันเสาร์ อันนี้ก็สามีเพิ่นบ่สำบายก็เลยมา อาจจะเสียงดังเลยนะคะ เพราะว่ามันใกล้ถนน แล้วก็บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์นะคะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ถ้าเอาขาตั้งกล้องมาก็สิซอยใส่ถุงอยู่ นี่ตั้งใจมาถ่าย ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ธุรกิจหนึ่งของครอบครัว ธุรกิจสามี ของรัศมีฟรีสไตล์ ถ้าเป็นธุรกิจอีกหนึ่งของรัศมีก็คือทำผมค่ะ ดอกไม้ก็ซอยเพิ่นมัด ซอยเพิ่นเฮ็ด ส่วนมากธุรกิจนี้จะขายให้อ่า คนงาน คนงานอยู่โรงงาน พี่น้องต่างชาติ สวยๆนะคะ
โตสาม สามสิบเจ็ดสิบ
เสียงสิดังในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มันติดถนน เว้าหลายกับ มันไอ้นี่ใส่แมสบ่ค่อยสิได้ยินต้องเว้าใกล้ๆ
ยี่สิบ ไม่ได้เลยต้องทำได้นะ เอาไปมา ไม่ ลงนะ
ป้าสิบบาท
จ้า อ่ะ ยี่สิบ
สวยๆค่ะเลือกได้เลยค่ะ
ของทุ่มมามาได้ของแล้วหมดแค่นี้
โทรไหมป๊า โทรให้เสียกรอบมาไหม ฮะ
นี่อยู่นี่
<laughs>
นี่ก็ยี่สิบ ยี่ห้าไปหมดแล้ว
นาเซนาเซนาเซตองเซ
ไปหมดแล้ว
ลาล่าเจเจนะคะ เจสุตินบาแด
สี่สิบหกสิบอย่างที่ข้าม มันหมดยี่ห้าหมดแล้ว
พ่อไม่ค่อยสบายลงดอกไม้ไม่เยอะ
เมื่อยเลย
เท่าไหร่ยี่สิบบาทอะปะ
อืม มันจะยี่สิบสามสิบหมดแล้วยี่ห้าก็หมดแล้ว
<laughs> นาเซนาเซ บาโจบาโจ
ร้าน
ลาล่าเจเจ
ใครไม่มี ไปหกพันเลย
<laughs> เข้ามาในซุ้มเลยค่ะ
เออ
<laughs> อยากได้สวยๆเช้าเซ
รู้ป่าวว่าอันไหนรู้รู้อันไหนเลยอันไหนเนี่ยแหละ
ซื้อเยอะเหรออ้าวบายบายกล้องหน่อย
นี่ก็ข้อข้อเดียวกัน
ซื้อประจำใช่ไหม อ๋อขาประจำคนสวยเอาถ่ายนานๆหน่อยค่ะบ๊ายบาย <laughs> ยิมะรู้ไหมว่าใคร เท่าแก่ อันนี้ลูกจ้าง <laughs> หัวเราะเขาบอกเขาซื้อเยอะๆปะ รู้ไหมซื้อเยอะๆค่ะว่า ชมกันยาวๆนะท่านผู้ชม ชมกันยาวๆไป สามสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวจะได้จบคลิปก่อนนะคะคลิปนี้ เดี๋ยวค่อยคลิปต่อไป